น้องเปิ้ลรถถึงรอบเช็คระยะแล้ว อย่าลืมเอารถไปเข้าศูนย์เด้อ
แม่พี่หนูเล็กบอกว่าวันเนี้ยรถต้องเข้าศูนย์แล้ว
ปีจิมเหรอ
มาอยู่
ปีไม้เหรอ
ติดงาน
แล้วปีนิดหน่อยเหรอ
ขำเราสรุปวันนี้เหมือนมีไผว่างเลย
เออเออเออเดี๋ยวแม่โทรหาปีปูกันละกันน้อง
ศูนย์น่ะบ่ต้องเข้า รอเหมือนกับเหมือนเข้าอูนอกดีกว่าบ่ต้องได้รอบ่ต้องได้จองคิว
ใครอะ
แป้งนะเข้าศูนย์อ่ะ เข้านอกอะไรงานแต่งานก็มีหมด
ใครทำเนี่ย
มันต้องอู้
ที่หลังต้องล็อกบ้านละ ฮัลโหลน้องปูกะพอดีปีบอกว่างฮือไข่ก็ได้มาฮับรถที่บ้านปีจิมได้ก็เจ้า
ได้เจ้า
ปีลีสวัสดีเจ้า รถปีลีถึงคิวเข้าเช็คระยะ10,000โลครั้งแรกนะเจ้านอด
โอ้พอเด้อกว่าจะแล้วเหมือนแต่เหมือนว่าปุ่นอะ2-3 วันกว่าจะแล้ว
ของน้องนี่ล้อเหมือนนะเจ้าปีลีเนาะขั้นตอนแรกนะเจ้าเนาะต้องมีการจองคิวเช็คระยะก่อนอันดับแรกนะเจ้าเนาะล้างให้สะอาดเรียบร้อยก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเจ้าที่มันเหมือนกับพอแบบนี้ค่ะ
แต่กับแป้งคอยอยู่เดีย
แล้วคุณพี่ เช็คระยะ ของรถคุณพี่อะทุกๆกี่กิโลเจ้า
ก็หมื่นโลนั่นนะแต่บางทีมันก็เกินไปหน่อยก็คนมันลืม
ถ้าในระยะ10,000 กิโลเนี่ยนะเจ้าเนาะ รถคุณพี่ลุก็ว่าเสียเนี่ยอูเปิ่นจะรับผิดชอบกับบุนะ
เออแต่
นะหันก็ เวลาน้องบอกว่าอันใดควรเปลี่ยนคุณพี่ก็อ้างว่าศูนย์บริการญาติอะไรฮื้อแต่มันดันมาพังหลังจากที่ปีเอาเข้าศูนย์บริการปีฮื้อน้องเนี่ยจะได้ บอกเลยท้อ
เนี่ยไม่จะโอ้มก่อน
มาหู้อย่างมาต้องอู้กับนี่นะเนี่ยเป็นแบบเนี่ยปีเลยบ่อยากใจบริการตั้งนอกบ่ว่าจะเป็นอันหยังกระจ้างที่ปีควรจะเปลี่ยนน่ะบ่เคยบอกปีเลยเนี่ยพอมันมีปัญหามาจะได้ปีก็ต้องเอารถเข้าศูนย์อยู่ดีครบ 6,000 โล 10,000 กิโลทุกสิ่งอย่างเปิ้นบอกปีหมดเปิ้นยังมีบริการรับส่งถึงบ้านแห่งตัวมีอันอย่างเนี่ยเปิ้นจะแนะนำจะได้ละปีก็ถึงได้ไว้ใจศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานอยู่ดีนั่นน่ะ
ลูกพญาน้ำมืออย่างเฮาอ่ะกับรถอีซูซู18กัน ทำไมจะไปเสี่ยงกับอูตั้งนอกเข้าศูนย์สบายใจกว่า
ศูนย์ ISUZU LAMPANG ใส่ใจให้บริการล้อเหมือนได้งานคุณภาพถ้าคุณโทรมาภายใน60 นาทีนี้เราแถมเคลือบแก้วฟรี
แต่กะ
จุยา <laughs> ของแถมเขามีเจ้าแต่เรามีรับประกันงานซ่อม6
ว้าย
เดือนหรือ 10,000 กิโลเจ้าฮือลูกก้าแล้วแต่จะเลือกค่ะ
โอ้ไปไหน
เอารถเข้าสู่ISUZU LAMPANG กะไปละ
เออ